เลขซองนะครับ ชุดแรกนะครับชุดแรก เป็นเลข ชุดตัวฟันนะครับชุดแรกเป็นเลขชุดตัวฟันนะครับ งวดนี้ ค่อนข้างมาแรงนะครับ งวดนี้ค่อนข้างมาแรงนะครับชุดนี้ผมปล่อยไป นานแล้วนะครับนานพอสมควรนะ ชุดด้านบนนะครับชุดด้านบนชุดนี้ผมปล่อยไปนานได้ประมาณพอสมควรแล้วนะครับ ดังไม่ดังไม่รู้นะครับแต่ว่างวดนี้ จากที่สังเกตนะครับจากที่สังเกต คือถ้าเลข5มานะครับดังหมดทุกตัว นะครับ วัน <coughs> นะครับ แนวทางนะครับแนวทางประจำงวดวันที่16พฤศจิกายน2564นะครับไม่รู้ว่า บ่ฮู้ว่าสิอันบ่ และบ่ฮู้ว่ามันสิดังบ่ นะครับ แต่งวดนี้นะครับฟัน5นะ วันนี้ฟัน5นะครับ25ให้ไปตั้งแต่พูนต้นเดือนพี่น้องนะครับ นะใครติดตามผมนะ คาดว่าน่าจะทันอยู่ นะครับสำหรับเลข4554ก็ได้ให้ไป หลายวันแล้วนะครับก็ได้ให้ไปหลายวันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นเลขชุดกันจ้ะ ต่อไปเป็นเลขชุดกันนะครับ อันไปแล้วจ้ะใช่ครับทันก็ทันจ้ะทุกคนบอกเลยนะใครติดตามผมเลขคู่ไหนนะครับชุดไหนที่คาดว่าน่าจะดัง ผมจะเร่ง เอาออกมาให้ทุกคนก่อนนะครับต่อไปนะครับเป็นเลขชุดตัวกันนะครับต่อไปเป็นเลขชุดตัวกัน ได้ลาวจ้าวันนี้52นะครับดีใจด้วยครับคุณสมบัติ นะตามผมปังนะครับนะขอแค่ตามผม นะตามผมเชื่อผมปังแน่นอน นะครับปังฮอด ปังตั้งแต่น้อยนะครับเมื่อนี้ปังตั้งแต่น้อยจนฮอดเล่าพัฒนาคุณพี่น้องนะครับโมเมนต์ธรรมดาในเมื่อนี้ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นเลขชุดตัวกัน เลขชุดตัวกันนะครับ กัน4ตัวเจาะ4274นะครับตัวเจาะ4274จ้า เลขที่ทุกคนตามอยู่ในช่วงนี้นะครับ มันอยู่ตรงนี้แล้ว มันได้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นะที่ผมวงกลมอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมวงกลมอยู่ตรงนี้คือเลขระวังจ้ะ ที่ผมวงกลมอยู่ตรงนี้นะครับคือเลขระวังนะครับ นี่นะครับเลขระวัง ที่งวดก่อนนะครับ95แตกไป นะครับที่งวดก่อน95แตกไปนะครับคือเลขคู่นี้จ้ะ4224นะครับคือเลขคู่นี้นะครับที่งวดก่อน95ผมได้ให้แตกไป นะครับ บอกแล้ววันนี้ผมจะมาสรุปให้ นะ อันนี้คือเลขระวัง4224นะครับ น้อยย้ำขนาดนี้ อันนี้คือ เลขชุดที่มันเคยแตกในงวดก่อนนะครับคือเลข95แตกตรงๆ อันค่ะ4774ครับเลขอันไม่ต้องพูดถึงแล้วกัน เนาะเลขอันไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะครับเสียลม <laughs> เสียลมพี่น้องอีหลี นะครับเสียลมเป็นไห้ก็อย่างนี้ เป็นไห้ก็อย่างนี้นะครับ แนวทางกว่าจะคำนวณหามาได้นะครับสุดท้ายจบที่คำว่า อันพนะ <laughs> จบที่คำว่าอันนะครับเสียใจนะเสียใจ แต่ไม่เป็นไรมันคือความจริงเนาะรับได้ครับรับได้มันคือความจริงอ่ะต่อไปเลขหมัดเดียว ต่อไปเลขหมัดเดียวนะครับตามได้ให้ตามไปก่อนนะ เลขระวังงวดนี้ยังไม่อั้นค่ะใช่ไหมดีใจ นะครับบ่อยผมดีใจนะฮะ เนี่ยเถอะบ่อยผมดีใจเนี่ยเถอะนะครับอ่ะเลขหมัดเดียวนะครับ6886ครับ หมัดเดียว6886นะครับถามว่าหมัดเดียวจริงไหม หมัดเดียวชัวร์ไหม นะครับ สถิตินะครับสถิติมีอยู่ว่านะสถิติมีอยู่ว่านะครับ แต่ก่อนนะครับหมัดเดียวฟาดล่วงมา2งวดติดนะครับนะ แต่ก่อนนะครับหมัดเดียว นะครับฟาดแตกมา2งวดติดก็มีนะครับนะงวดนี้ ไม่แน่นะครับงวดนี้ไม่แน่นะใครอยากตามลองตามดูนะครับ ใครอยากตามลองตามดูจ้า นะครับ สิว่าจังไหนพี่น้องนะครับมันแบบ บังคับกันไม่ได้จริงๆนะบังคับกันไม่ได้จริงๆนะครับเอาเป็นว่าถ้าชอบ68ถ้าชอบ68 86ก็ลองพิจารณาดูเด้อนะครับ ต่อไปเป็นเลขชุด3ตัวนะครับมักแห้งหา2หา4นะครับ ถามก่อน หา2หา4นี่หาบอกซื้อเลยบ่ นะขนาดผมเร่งบอกขนาดนั้นนะ มันยังดังเลยนะครับ แล้วซูมือนี่ผมมาเบอร์เหลือนะครับ เอา6886ครับมาเดียว6886จ้ะ ต่อไปนะครับเลข3ตัว ตามนี้ครับ68ไม่อั้นจะฟาดรถอายนะครับแมนบอแมนบอ3ตัวนะครับ7585มาอีกแล้วทุกคน หามาอีกแล้วหากั้นกลางอีกแล้ว หากั้นกลางอีกแล้วนะครับ5มาแรงจริงๆนะงวดนี้นะครับ5มาแรงจริงๆบอกเลยนะ มาครับ5มาแรงจริงๆนะครับถ้าใครชอบนะ758เล่นได้ครับ758 857เล่นได้นะถ้าเราตัดเล่นนะครับ7557เล่นได้5885เล่นได้นะครับแล้วก็7887เล่นได้ นะ ขึ้นอยู่ที่ว่าทุกคนชอบคู่ไหนชุดไหนตัวอะไรยังไงนะครับ ชอบตัวไหนก็พิจารณาดูแคปไว้เลือกเล่นที่หลัง นะครับ บางคนก็โชคดี นะบางคนก็โชคดีได้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว อันแล้วจ้าแม่นเตี๋ย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ ดังปานนันบอกพี่น้องนะครับ อ่ะเลขซองตามนี้นะครับแคปไว้เลยเดี๋ยวผมแคปไว้ก่อน แคปเรียบร้อยนะครับ จบที่คำว่าอันค่ะ <laughs> โอ้ยบอกให้ผมเครียดไร อย่าว่าให้ผมเครียดไรทุกคน 5885จ่ายเต็มจ้านะครับ <laughs> ว่าผมเครียดไร ถูกใจเลยค่ะซื้อไว้แล้วค่ะครับผม นับ1 ถึง 5นะครับนับ1 ถึง 5อัน2ตัวเราซื้อ3ตัวใช่ครับใช่เป็นทางออกที่ดีครับเป็นทางออกที่ดี นับ1 ถึง 5ปิดแนวทางแล้วนะครับใครที่ยังไม่แคปเลยจ้ะ แคปแล้วพิมพ์ขอบคุณมาสั้นๆนะครับขอแค่นี้จริงๆทุกคนจ๋านะครับขอเพียงคำว่าขอบคุณแค่นั้นนะครับ นะ นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับก่อนจากกันขอฝากทุกคน ช่วยกันจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้หน่อยนะครับตำน้อยตำลาวจ้ะ ตำน้อยตำลาว จานละ105นะครับตามรัฐบาลนะครับจานละ100เนาะใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วแจ้งแอดมินได้เลยว่ามาจากอาจารย์เต้ยนะครับมีโปรดีๆมาแนะนำทุกคน นะครับ อันแล้วค่ะที่เปิดซองมาขอ โอ้ย นะครับผมก็ว่าผมตั้งใจแล้วเนาะนะครับนะผมก็ว่าผมทำดีที่สุดแล้วนะครับแล้วมันก็เป็นวันสุดท้ายด้วยนะ ครับมันเป็นวันสุดท้ายด้วย นะครับ น้อยครับที่มันจะไม่อั้นเพราะว่า วันนี้มันเป็นวันที่15แล้ว นะครับเลขว่าเป็นตะดังมันก็ดัง นะครับ <coughs>